สิบ ธุรกิจรวยเงียบ ทำแบบเงียบๆแต่กำไรเพียบเลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปดูว่า สิบ ธุรกิจรวยเงียบในปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้าง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ ใครกดติดตาม ขอให้รวย ใครกดกระดิ่ง ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ สิบ ธุรกิจรวยเงียบปี สองพันยี่สิบสี่ ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การค้นหาโอกาสใหม่ๆ สำหรับการเติบโตและความสำเร็จเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้ประกอบการทุกคนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีหลายธุรกิจหลายประเภทที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างเงียบๆ แต่แน่นอนครับ ตั้งแต่ธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสุขภาพไปจนถึงบริการทางด้านดิจิทัลและ เอ ไอ ธุรกิจเหล่านี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปครับ แต่ยังเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับการสร้างรายได้และเติบโตอย่างยั่งยืน ธุรกิจรวยเงียบ ธุรกิจที่หนึ่งคือธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีสุขภาพ ทำไมธุรกิจนี้ถึงรวยแบบเงียบๆครับ ธุรกิจเทคโนโลยี เอ่อ สุขภาพเติบโตอย่างเงียบๆ เนื่องมาจากความต้องการการดูแลสุขภาพที่เพิ่มขึ้น และการใช้เทคโนโลยีในการติดตามและจัดการสุขภาพได้ง่ายขึ้น ถ้าเราจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ทำยังไงฮะ ควรจะเริ่มจากการศึกษาตลาดและความต้องการของผู้ใช้ พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ และที่สำคัญครับ มีการทดสอบผลิตภัณฑ์อย่างละเอียด จะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร คุณต้องมีความเชื่อมั่นผ่านการรองรับมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัย ใช้ข้อมูลและประสบการณ์ของผู้ใช้เพื่อปรับปรุงและผลิต เอ่อ ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ธุรกิจที่สองครับ โดยเงียบๆนะ ก็คือธุรกิจทางด้านการศึกษาออนไลน์ ทำไมถึงรวยเงียบครับ การศึกษาหรือการเรียนแบบออนไลน์ครับ เป็นทางเลือกที่ยืดหยุ่นและสะดวก ทำให้ธุรกิจเนี้ยเติบโตโดยไม่ต้องมีการโฆษณาหรือการทำการตลาดแบบเดิมๆครับ คุณจะเริ่มต้น คุณจะเริ่มต้นด้วยการ อ่า เลือกหลักสูตร และก็การหาเนื้อหาที่ตลาดมีความต้องการ เริ่มมีการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายและสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ จะประสบความสำเร็จ คุณต้องให้ความสำคัญกับนะ การสร้างชุมชนการเรียนรู้ และใช้ข้อเสนอแนะจากผู้เรียนเพื่อปรับปรุงหลักสูตรในการเรียนการสอนด้วยนะครับ ธุรกิจที่สามครับ ก็คือธุรกิจเกษตรแนวใหม่ ธุรกิจเกษตรแนวใหม่ครับ ตอบโจทย์ความต้องการอาหารที่ยั่งยืนและปลอดภัย ทำให้มีศักยภาพในการเติบโตโดยไม่ต้องมีการพึ่งพากับตลาดแบบเดิมๆ จะเริ่มต้นคุณต้องศึกษาเทคโนโลยีและวิธีการเกษตรที่ทันสมัย สร้างโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืน และทดสอบปลูกในขนาดเล็กก่อนนะ แล้วค่อยๆขยาย แต่ประสบความสำเร็จคุณอาจต้องใช้ตัวเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ในส่วนของตลาดด้วย ธุรกิจที่สี่ครับก็คือธุรกิจทางด้านพลังงานทดแทน ความต้องการของพลังงานที่ยั่งยืนทำให้ธุรกิจนี้ครับเติบโตอย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องมีการโฆษณาหรือการทำการตลาดแบบหนักหน่วงจะเริ่มต้นอาจจะต้องศึกษาตลาด และเทคโนโลยีพลังงานทดแทนสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่มีความยั่งยืนและเริ่มต้นด้วยโครงการขนาดเล็ก จะประสบความสำเร็จครับคุณจะต้องมีการสร้างความเชื่อมั่นผ่านการรับรองและการทดสอบการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและชุมชน ธุรกิจที่ห้าครับก็คือธุรกิจทางด้านการจัดการข้อมูลหรือการจัดการ Data นั่นเองความต้องการของข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เพิ่มขึ้นทำให้ธุรกิจนี้ครับเติบโตโดยไม่ต้องพึ่งพาการตลาดแบบเดิมๆจะเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องมีความรู้ทางด้านนี้นะครับสร้างทีมที่มีทักษะในเรื่องของการจัดการข้อมูลพัฒนาเครื่องมือและ บริการที่ตอบสนองความต้องการของตลาดด้วยจะประสบความสำเร็จครับคุณจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลและการปฏิบัติตามกฎหมาย ใช้ข้อมูลข้อเสนอแนะจากลูกค้ามาปรับปรุงในเรื่องของตัวบริการครับ ธุรกิจที่หกครับ นั่นก็คือธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ เฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มยังไงก็คือเป็นแนวลึกลงไปนะครับธุรกิจ อีคอมเมิร์ซครับที่เน้นการตลาดเฉพาะกลุ่ม เอ่อที่มีศักยภาพในฐานข้อมูลของลูกค้าที่มีความจงรักภักดีและมีมูลค่าสูงครับโดยไม่ต้องพึ่งพาการตลาดแบบเดิมๆนะคุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการศึกษากลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดครับคุณอยากจะไปโฟกัสกลุ่มไหนนะครับสร้างแบรนด์นะแล้วก็ มีการสร้างเว็บไซต์ที่สะท้อนถึงความจำเพาะเจาะจงของผลิตภัณฑ์และเลือกสินค้าบริการของคุณที่มีคุณภาพ จะประสบความสำเร็จครับคุณจำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ด้านการตลาดที่เน้นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขาย ธุรกิจที่เจ็ดครับจากรวยเงียบๆก็คือการทำการตลาด เรื่องของบริการทางด้านส่วนบุคคลนะเป็น private service นะครับการบริการส่วนบุคคลเช่นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุหรือเด็ก มีความต้องการเพิ่มขึ้นตามแนวโน้มของประชากรนะฮะและมักไม่ต้องมีการโฆษณาอย่างกว้าง เริ่มต้นเนี่ยคุณอาจต้องเริ่มสร้างทีมที่มีความเชี่ยวชาญ และมีความใส่ใจในเรื่องของการบริการ พัฒนาแพ็กเกจบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ประสบความสำเร็จได้คุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพของการบริการและการสร้างความไว้วางใจจากลูกค้า ธุรกิจที่แปดครับนั่นก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวที่ต้องการประสบการณ์ ที่ไม่ ทำลายสิ่งแวดล้อมนะเป็นเรื่องของประสบการณ์ experience นะครับ จะเริ่มต้นเนี่ยคุณอาจต้องมีการสำรวจครับแล้วก็มีพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวที่ยั่งยืนสร้างแพ็กเกจท่องเที่ยวที่เน้นประสบการณ์ท่องเที่ยวและการอนุรักษ์ไปด้วยนะครับ คุณต้องสร้างเรื่องของความตระหนักรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน และให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนท้องถิ่น อย่างนี้ครับถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และธุรกิจประเภทที่ เก้า ครับ นั่นก็คือธุรกิจทางด้านผลิตภัณฑ์ สินค้าอุปโภคบริโภคแบบยั่งยืนเป็นยังไงนะ สินค้ากลุ่มนี้ครับก็เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่มีความต้องการที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวแดงๆไว้เลยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะ คุณต้องเริ่มจากการค้นหาแล้วก็พัฒนาวัสดุที่มีความยั่งยืน สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ประสบความสำเร็จคุณจำเป็นต้องสร้างแบรนด์ที่เน้นย้ำความยั่งยืน และใช้กลยุทธ์การตลาดที่เน้นสื่อสารถึงคุณค่าของผลิตภัณฑ์ และสุดท้ายครับ ธุรกิจที่รวยแบบเงียบๆนะฮะ นั่นก็คือธุรกิจบริการทางด้านดิจิทัลและตัว เอ ไอ นะครับ การใช้ เอ ไอ และบริการทางด้านดิจิทัลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตนะ โดยไม่ต้องพึ่งพาการตลาดแบบเดิมๆนะ เริ่มต้นเนี่ยคุณต้องมีการพัฒนาทีมที่มีศักยภาพทางด้าน เอ ไอ และก็เทคโนโลยีเนาะ สร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตอบสนองความต้องการของตลาด คุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ การให้บริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยมถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และนี่ก็คือ สิบ ธุรกิจที่รวยแบบเงียบและมีศักยภาพในการที่จะเติบโตในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาส นี่คือโอกาสของคุณนะครับ ก็ลองไปดูครับ ธุรกิจไหนท่านสนใจก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้ด้วยนะครับ ใครกดขอให้รวย ขอให้รวยครับ